Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ อยู่กับผมช่อง นายปูสเต็ปนะครับ ช่อง Stepprofishing นะครับ วันนี้เราก็ได้โอกาสนะครับมา นี่นะครับรีวิวเจ้า Devil นะครับกับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ เป็นคันสกรูนะครับ O two plus Blackrapter นะครับ อันนี้ก็ หลังจากที่ผมใช้งานมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ได้โอกาสที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ กับ รอก Devil นะครับ อันนี้ นี่นะครับ จะให้ดูตัวรอกนะครับ ตัวรอกจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยน knob นะจริงๆเขาใส่เป็น knob แต่งนะครับ เป็น knob แต่งมานะครับ แต่อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็น knob กลมนะครับ เพื่อ ให้เหมาะถนัดมือนะครับ กับงานตีชะโดนะ เพราะว่ารอกตัวนี้ผมใช้เป็นงานตีชะโดส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จับคู่กับคัน Blackrapter นะครับ Blackrapter ก็จะเป็น สักครู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เพื่อนๆเห็นไหมครับ Blackrapter นะจะเป็น weight ที่ผมใช้นี่คือเป็น weight แปดยี่สิบนะครับ อันนี้ weight แปดยี่สิบ ก็ คันนะครับก็จะมีคันมานะ แล้วก็ซอง นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีดำเทานะตัดกันอย่างสวยงามนะครับ ตัวคันนะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็รอกนะครับ อันนี้แบงค์พันมีทอนนะครับ ก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อะไรหลังการขายนะครับ มีพร้อมเลยนะครับ สามารถทักเข้าหาเพจโอตุพัทนะครับ เพื่อสั่งอะไรได้นะครับสำหรับท่านที่ ซื้องานไปใช้งานนะครับ แล้วก็อะไรชำรุดมีปัญหานะครับ สามารถ ทักเข้าไปสั่งได้นะครับ เมื่ออ่าในเพจนะครับก็คือมีอะไรรับรองทุกชิ้นนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองไปสั่งดูได้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ การใช้งานนะครับ อย่างที่ก็พูดกัน ตามเนื้อผ้านะครับ ก็คือรอกราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่นะ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ ที่มีคลิกเสียงนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟัง นี่นะครับ มีคลิกเสียงปลาลากนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ทีเด็ดไปอยู่ตรงนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมใช้งานมาประมาณ ช่วงนี้ก็ ใช้งานบ่อยนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็สรุป คร่าวๆนะครับ งาน skipping พอได้นะครับ ก็สำหรับคนที่จะเอาไปตี skipping นะก็คือ เซตหน่วงนะครับ เซตหน่วง เซตอะไรให้ดีนะครับ สามารถตี skipping ได้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืองานโดยตรงเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ผมแนะนำเป็นงานกบยางนะครับ กับงาน ตีชะโดจิบนะครับ ตัวนี้เป็นรอกที่ตีชะโดจิบดีมากนะครับ ยิ่งจับคู่กับคันด้วยนี่คือ work มากนะครับ ก็อันนี้เป็นการใช้งานส่วนตัวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับรอก ตั้งแต่ใช้งานมาหนึ่งอาทิตย์นะครับ โดนปลามาประมาณ น่าจะประมาณสี่ตัวนะครับสี่ตัวนี่คือไม่มีไซส์เล็กเลยนะก็คือมีไซส์หกไซส์สี่ไซส์ห้านะโดนมาหมดแล้วนะครับรอกตอนนี้ยังไม่มีอาการขึ้นมือแม้แต่นิดเดียวนะครับ ยังหมุน หมุนลื่นนะครับ เนียนนุ่มเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าเป็นรอกราคาประหยัดนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆลองใช้นะครับสำหรับเจ้า Devil นะครับ ของค่าย โอ ทู Plus นะครับ ก็หลังจาก จบการพูดนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมให้ดูนี่คร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ยเป็นรอบ เจ็ดจุดสอง นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า รอบ เจ็ดจุดสอง นะครับตัวนี้ เจ็ดจุดสอง นะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับกำลังเบรกที่ให้มาแปดกิโลนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับห้าบวกหนึ่งนะครับแบริ่งนะครับ การใช้งานถือว่า สำหรับเก้าร้อยเก้าสิบนะครับคุ้มค่ามากเดี๋ยว เราไปดูคลิปกันนะครับว่า หลังจากที่ผมใช้งานมานะครับรอกตัวนี้นะครับ มันมีดียังไงนะครับถึงผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันที่ฝากไว้นะครับเป็นคัน Blackrapter นะครับที่มาพร้อมกันนะครับในโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับ เอฟ ซี คันเก่านะครับ คัน Blackrapter ตัวเก่านะตอนนี้ก็มีคันใหม่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองให้เพื่อนๆไปหาจับจองได้ตามร้านค้าทั่วไปแล้วนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะครับผม
กัดจนหลอนหมดแล้ว ใช่ นี่ไง โอ้ยหลุดอีกแล้วอะไรวะ โอ้พี่นี่เบ็ดหนึ่งโอเลยนะ แต่เป็นไอ้ป๊อกเลยอะ กัดเราไง มันกัดโง่ๆ ตั้งสามทางยังกัดไม่อยู่เลย ไซส์สองเนี่ยสองกว่า มันมีตัวใหญ่จิบอยู่นะพี่ตุ้ม มันมีตัวใหญ่จิบอยู่ โดนจนได้นะครับกัด magnet นะหนึ่งสองห้า โอ้ยสามไว้พี่ตุ้ม น่าจะสามแต่ผมมีตาช่างวันเนี้ย โอ้โหกิ้งเป็นลูกขนุนเลย อ่า เปิดนะครับตัวแรกนะครับปลาจิบยามเช้านะครับน่าจะ เนี่ยพี่ตุ้มเราเฝ้าตรงนี้เลย จิบไม่เลิกเลย ตรงนั้นลมมันแรงแล้วพี่ มาครับเพื่อนๆตัวแรกยามเช้านะครับ กัดแมกเนตนะครับอันนี้หนึ่งสองห้านะครับ หลังจากที่เราโดนไปหลายตัวแล้วนะ ไอตัวนี้สุดท้ายมันก็พลาดท่าจนได้นะครับ เก้าขีดนะครับ gripper เก้าขีด เดี๋ยวเราก็หักลบไปนะหักลบไปเก้าขีดนะ เลขที่ออกนะครับสองโลแปดนะครับตัดไปเก้าขีดก็สองโลแปดพอดีนะครับตัวแรกนะยามเช้าสองโลแปด สองโลแปดพี่ตุ้ม สองโลแปด มาครับเพื่อนๆ เปิดประเดิมยามเช้านะตัวแรกครับทีนี้ตัวนี้ พิกัดอยู่ที่สองโลแปดนะครับโอ้ยปลา ชะโดสุพรรณนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะสองโลแปด ตัวแรกนะครับกัดแมกเนตหนึ่งสองห้านะครับยังไงก็ เราเก็บไว้ให้พี่ที่ว่าเราเข้ามาจอดรถนะเพราะว่าเราอาศัยที่เข้ามานะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเก็บไว้ ไปตามตัวต่อไปกันนะครับผมปลากำลังคิดดี สาวเทพนะนั่งรอ ขอลมอย่าพัดมาทางนี้อย่างเดียวนะพัดไปทางนู้น ผมเชื่อว่ามีโอกาสโดนนะ ใหญ่เล็กไม่สนนะตอนนี้ ขอให้โดนไว้ก่อน เฮ้ยไปจิบข้างนอกเดี๋ยวมันจิบข้างใน น้ำเรียบๆไม่จิบ ป่ามันออกตามน้ำเลยตามลม มันไกลเกินไปใช่ไหม มันอยู่ที่เดิมนะเนี่ยมันปล่อยฟองอยู่ที่เดิมแล้ว แต่นานมากนะกว่าจะขึ้น หัวไปเลยเลยกัดเด้อกัดเถอะ กัดกัดกัด ปาดหน้าเพื่อหวังผล โดน ปาดหน้าเพื่อหวังผลนะ ปาดหน้าเพื่อหวังผล โอ้โหมันทำได้นะ โอ้โห หมูเนี่ย หมุนจัง นี่สุดท้ายก็ไม่รอด เจอ สูตรปาดหน้านะ เพื่อหวังผล โอ้โหมึงหมุนเป็นกระริไอ้ไอ้ไอ้ โอ้โหปิดลิง ปิดลิง โอ้ย นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับพอๆกับไซส์เมื่อเช้าเลยนะแต่นี้น่าจะไล่ๆกันน่าจะสองโลกว่าๆนะประมาณเกือบสองโลแปดนะ โอ้ยสุพรรณนี่มันสุดยอดจริงๆนะ ไปไปตามหาตัวที่สามนะ วู้ฮู้ ไม่มีที่เก็บปลาแล้วอ่ะ
จบไปนะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม ร้านค้าทั่วไปนะครับก็คือตอนนี้ทั่วประเทศนะครับร้านค้าทั่วประเทศนะสามารถสอบถามได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือทักเข้าเพจ โอ ทู Plus นะครับหรือจะติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์ตกปลานะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะสำหรับคัน Blackrapter นะครับสองพันยี่สิบสาม นะครับกับรอก Devil นะครับราคาไม่ถึงพันนะครับสำหรับคนงบประหยัดนะครับ ก็คือคันกับรอกรวมกันนะครับ อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับถือว่าราคาสบายกระเป๋านะครับยังไงใครสนใจนะครับก็ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมไว้มีอะไรมาแนะนำใหม่ก็ มาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ